ที่จริงก็น่ารักนะคะ ดึงดูดลูกค้าได้ดีอะค่ะ งั้นชีชีลองดูอันนี้เป็นอะไร
嗯。
อันนี้เป็นถุง
哦，直接来玩这个。啊嗨，
อะไร
妈妈。
เอามาด้วย โอเค ชุดแต่งกายของผู้หญิงนาซีอย่างหนึ่งนะคะ
อ๋อ นี่มันเป็นผงอะไรไม่รู้ข้างนอกฮะ
เป็นไก่แล้วก็เป็นผง วันนี้เราจะไปไหนคะเช้าเชียร์เราจะไปไหน ดูต้นไม้นี้ก็รู้แล้วนะคะว่า วันคริสต์มาสใกล้จะถึงแล้วแล้ว เมื่อวานที่จีนโรงเรียนของชีชีเขาจัดกิจกรรมแต่ชีชีอยู่จีนไม่ได้ร่วม ก็เลยพาเขาออกมากินของอร่อย
ถูก
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แหละ แต่ว่าเป็นชุดของคริสต์มาสนั่นแหละ
ตก
เต๋อเคอชื่อของประเทศจีนนะคะ ก็เหมือน KFC เหมือน แมคโดนัลด์ใช่ไหมป๊าแต่ว่าเป็นของจีนนะคะ เขามีชุดที่แบบว่า เป็นของคริสต์มาสเราก็เลยลองพาเด็กมากินค่ะ
这棵树是假的。
啊，对，假的，走了，
你狗，
ไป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 
真好玩。
เจ้าอ่ะ
拜拜。
ไปไป <laughs> ที่เราจะไปสาขานี้ใกล้
โอ้ยอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ อันนี้แหละ ใกล้เมืองโบราณค่ะ
โอ้ย
ชั้น2
อันนี้ข้างบนเหรอ
เราต้องข้ามถนนไปค่ะ รอไฟอยู่ มาถึง
นั้นมาหาบอกว่าอยู่
ตัวหนังสืออันนี้ เป็นของตัวหนังสือลี่เจียงนะคะ เขาเรียกว่าตงบาเหวินก็คือเป็นตัวหนังสือของ ชาวนาชีนั่นแหละค่ะ สังเกตป้ายที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะ มีไม่ว่าป้ายไหน ก็จะมีตัวหนังสือ ของ ชาวนาชีค่ะ进去，谢谢。
来，
来，
你看有布丁，
哪有布丁？
那这里。
哦，对。小雪สบายอีกแล้ว สบายไหมคะ วันนี้คนน่าจะไม่เยอะเพราะว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
看这个
อ่า你已经เห็น了但是这个，
冰淇淋一个。
然后我们再点其他的哈。
点那个冰淇淋，这是星星机器吗？
对，
那个是年费嘛？
要冰淇淋，
然后是送券嘛？送优惠券这些吗？
我们在这个冰淇淋，两个冰淇淋。
下次来我可以。
那冰淇淋，那就一个一个草莓，一个。พอดีเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวกลางวันมาก็เลยไม่ได้สั่งพวกแฮมเบอร์เกอร์แต่สั่งชุดคริสต์มาสที่เป็นชุดเล็ก ชุดหนึ่ง39หยวนมีของกินเล่น4อย่าง39คือ40ประมาณ200บาทค่ะ แล้วก็เพิ่ม <laughs> ของกินเล่นไปอีกชุดหนึ่งเพราะว่ากลัวสองคนนี้แย่งกัน แล้วก็มีไอติมแบบที่เราอยากได้เขาบอกไม่มีละ
ตอนนี้ร้อน
เราก็เลยเอา
นั่งนู่นดีกว่า
แบบธรรมดาค่ะ ตอนนี้เสียทั้งหมดไป78หยวน80ประมาณ400บาทค่ะ เย้ซีซีหาที่นั่งได้แล้ว小雪要坐哪呀？爸爸把它弄上去。不要拉。นี่บรรยากาศของร้านนะ ก็คิดว่าคล้ายๆพวก KFC นั่นแหละค่ะ
我们的两个冰淇淋的好不好？
รอกินอะไรนะรอกินอะไรนะ 小雪รอกินอะไรนะคะ
ไอติม ไอติม
ไอติมเหรอ
冰淇淋。茶姨说他听冰淇淋，他听小雪说冰淇淋是冰淇淋。
冰淇淋，冰淇淋
冰淇淋，安心。我爸爸ดูตรงนั้น爸爸ดูตรงนี้
ไอติม
ย้ายโต๊ะฮะ แดด แดดส่องสโนว์ย้ายเอง
ขอเปลี่ยนที่นั่งค่ะตอนนี้
อ้าว ไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนที่นั่งแล้วกลายเป็นอย่างนี้ไปเลย
不要，走。妈妈，你的，妈妈，มาแล้วนะ สนุกมากอันนี้อะไร
你们玩着，我去等开。
อ๋ออันนี้สนุกนะโอ้姐姐来玩这个，这个好好玩哦。妈呀，你要踩在那个小脚上，踩在这儿脚上。妈妈，小九，妈妈，你做这个嘛？สนุกมากเลยสนุกมาก妈妈，我叫什么名字？看看就知道了。3、2，哇！来玩这个吧，小雪。好，我的那是姐姐。哦吼！
等一下，妈，哇，你洗手了没？
没有。
那你要去洗手啊，姐姐带你去洗手。
我玩一下这个。
ที่จริงแบรนด์เนี่ยภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Dico's นะครับ และภาษาจีนเรียกว่าเต๋อเคอซื่อ ปกติคนจีนเนี่ยเวลาภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่ทับศัพท์เขาจะมีภาษาจีนตลอด ทำไมต้องเป็นเต๋อเคอซื่อฮะก็อย่างเงี้ยฮะ มันจะใช้เนี่ยดีภาษาจีนจะเป็นต่อเต่านะไม่ใช่ดอเด็กนะเต๋อเคอซื่อไงคือเขาพยายามที่จะให้ใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษ แต่อ่านไม่เหมือนกันเลยนะ Dico's กับเต๋อเคอซื่อนะ เห็นเจียวบอกว่านี่เป็นแบรนด์ของต่างชาติมาก่อนใช่ไหม
เป็นของอเมริกามาก่อนแล้วก็โดน
อเมริกาเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็โดนคนจีนซื้อตอนนี้เป็นของจีนละ
อ๋อตัวคนจีนซื้อแล้วก็ ทำการตลาดทั่วประเทศจีนเนาะ
ใช่ตอนนี้เป็นของจีนแล้วค่ะ
ในส่วนนี้
ที่จริงก็น่ารักนะคะ คือมัน ดึงดูดลูกค้าได้ดีอะค่ะ เจียวก็เห็นในเว็บไซต์มันมีอย่างเนี้ยก็เลยบอกว่าเออจะพาเด็กมากินถ้าเขาธรรมดาธรรมดาเจียวก็อาจจะไม่มานะเพราะว่าเจียวลงหาดูของ KFC ของ McDonald's ของ พิซซ่าฮัท พิซซ่าฮัทนี่ไม่มีเลยอย่างแบบนี้พิเศษ แต่ของ KFC มีแต่เฉพาะใน ต้องจองอ่ะคือมันจะมีชุดจองเฉพาะในเมืองใหญ่พวกปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กับ ที่ lijiang มันเขาไม่มี ก็เลยเลิกร้านนี้这里โอเค นายซีซีลองดูอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นถุงเท้าใช่ไหมคะถุงเท้ากับถุงมือ
妈妈，那这个鸡翅只有一个。
อันนี้ก็มีอันนี้
妈妈，这个鸡翅只有一个。
เดี๋ยวนะ
我可以吃那个。
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวอันนี้ทำไมนี่ดูสีสีก็ แดงแดงเหลืองเหลืองเขียวเขียวเหมือน
给我可以点那个，给我可以
จะกินอันนี้เหรอจะกินอันนี้เหรอ ใช่ไหมใช่ไหมคะ
菜。
งั้นเอาผ้าปิดจมูกออกมาสิคะ
OK。
โอเคก็เอาหมอสิคะ
来，小雪，你看，我们经过这里爆炸了！
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะบอกให้
โอ้อันนี้ถุงเท้า
อันนี้ถุงเท้าถุงเท้าของใคร
ไม่ใช่ของใคร
圣诞老人
อ่ะ
<laughs>
จันตาโค
圣诞狗
แม่เมื่อกี้ แล้วเมื่อวานซีทำในรายการแบบก็ทำซันตาโคอันนี้
圣诞狗哦哦要掉了
妈妈，我要喝果汁。
อันนี้圣诞老人ใช่ไหมไม่ใช่
我也喝果汁。
อันนี้เป็น圣诞老人ค่ะ อันนี้เป็น圣诞老人
ไม่ใช่ก็คือซานตาคลอสใช่ไหม
อันนี้เป็น 圣诞คอ是的
ซานตาคลอส
啊这个是ถุงเท้าอันนี้ถุงมือ
这个是手。
手套
妈妈，这个柠檬汁最好喝。袜子。
手套
อ่าเจอ
袜子
ถุงเท้า
ถุงเท้า
剩下的是姐姐的啦。
อืม
ถุงมือ
不行啦！
โอ้แย่งเริ่มแย่งเห็นไหมก็เลยสะสมชุด
อืม อืม
อ่ะสะสมชุดมาไม่ต้องแย่ง
ก็สองอันนี้เหมือนกันนั่นน่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็
สะสมชุดมาไม่ต้องแย่ง ยกมือขึ้นใครจะเอายกมือขึ้น ยกมือ ใครจะเอาช็อกโกแลต ช็อกโกแลตใครจะเอา
อันนี้เรียกว่าหนู
แล้วสตรอเบอรี่ล่ะ แล้วเ小雪กินช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลตมา คนนี้ชอบกินช็อกโกแลตมากเลย要跟爸爸一起分享哦，吃不完哦，
嗯，
ต้องแบ่งให้ป๊าป๊านะคะ
โอเค
โอเค
妈妈
เอามามาด้วยโอเค
อันนี้ก็เหมื
给我吃这个。
ที่จริงมันจะมีแบบ
อนที่ไทย
คือของเทศกาลมันหมด
อืม
เรียนเหมือนจาก他心口痛的
ชิมเป็นไง
先
อร่อยไหม
好吧，
อ๋อเดี๋ยวนะสโนให้ชิมเอ้ยไม่ได้กินเหรอโอเคชิมหน่อยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลย 爸爸ชิม 尝一口。
ก็อันนี้ก็คล้ายๆที่ประเทศไทยนั่นแหละเนาะ
姐姐，
คล้ายๆที่ประเทศไทยครับไอติมนะ
嗯，是龙
这个应该先嘛，咱们
ส่วนเมื่อกี้ผมชิม
อืม
เฟรนช์ฟรายไปแล้วนะ
อันช็อกโกแลตก็อร่อย
เฟรนช์ฟรายที่ประเทศไทยผมว่าโอเคกว่า
ช็อกโกแล ตเอาเลย
อันนี้มันจะแบบ
ช็อกโกแลตเออ
ไอ้นี่ดูเขาบอกช็อกโกแลตอร่อย
รสชาติอีกแบบหนึ่ง
อืม都好吃。
我觉得草莓的更好，巧克力的更好吃。我觉得
ของประเทศไทยมันจะแบบว่า
草莓也更好吃。我觉得
ไม่รู้อ่ะ มันจะ
果子也更好吃。
มันจะกรอบกว่านี้
ไม่ของเตอก็是คือเขาตั้งใจทำให้
มันต่างกันไงอืม เออมันเป็นไง
เส้นใหญ่กว่าของ KFC
อ๋อพอมันไม่งั้นมันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่อันนี้
แล้วพอมันเส้นใหญ่กว่าปุ๊บ แต่คนจีนอาจจะชอบ
ก็ได้อยู่นะ
แต่ว่า ถ้าคนไทยอาจจะชอบที่มัน กรอบๆกว่านี้อันนี้มันเหมือนแบบ
可爱
ช็อกโกแลตอร่อย
แน่นๆอันนี้มันแน่นๆกว่า
妈妈吃一个手套。
爸爸，他可爱吗？
โอเคอ่ะถุงมืออร่อยไหมดิกินนี้
是学学给的。嗯，行。
ข้างนอกเหมือนจะเป็นซอสมะเขือเทศอ่ะ มันจะเปรี้ยวๆนิดนึง
อ๋อก็แล้ว เหรอแล้วสีมันแบบว่าสดมากเลยอ่ะ
妈妈，我们是
รสชาติเป็นไงอ่ะ
到了，
有点辣。
你吃那个。
อ๋อเผ็ดหน่อย
ประมาณลองชิมดูสิ
ก็คือสีมันแบบว่า สีมันสดมากเลยนะอันนี้คือปกติ กล้องมือถือ
小雪搞มันหน้าแล้ว
กล้องมือถือที่ผมถ่ายเนี่ยมันจะ ไม่ได้ปรับสีนะฮะ เนี่ยอันนี้สีสดตามที่เห็นนั่นแหละเอาเทียบกับสีแดงตรงนี้ก็ได้เนี่ย
知道了，戴眼镜。我要喝一点，有这个手套有点好吃，
เห็นไหม อ๋อนี่มันเป็นผงอะไรไม่รู้ข้างนอกฮะ
有点辣才好吃。
เป็นไก่แล้วก็เป็นผง เหมือนผงข้าวอ่ะ
อืมแต่ทำไม
อันนี้ไม่ใช่ถุงมือ
เป็นสีสีอ่ะ
我กินแล้วเหมือนกลิ่นซอสมะเขือเทศไงไม่รู้เขาเอามะเขือเทศซอสมะเขือเทศไปผสม
我喝那个
อ๋อ
是
ใช่ป่ะมันจะเปรี้ยวๆหน่อย
คล้ายๆ คล้ายๆผงปาปริก้า
ใช่
ผงปาปริก้า
拿过来到我喝了，
มันจะรสชาติอีกส่วนตัวนะ
拿过来到我喝了。
KFC อร่อยกว่าแต่ KFC ที่จีนก็มีนะฮะ
ก็อร่อยนะแต่
KFC อร่อยกว่า
เมื่อกี้ก็บอกแล้วเขาก็มีจัดชุดคริสต์มาส
อืม
你这一个
นะเปิดให้จองมี
อืม
姐姐还要打出来。
เค้กมีอะไรด้วยแต่ที่นี่มันไม่เปิดให้จองสงสัยมันเล็กมันเขาต้องเตรียมวัตถุดิบเนาะ
อ๋อ อ๋อ
你就可以开节奏。
ถ้าคนจองน้อยเขาก็ไม่คุ้มไง
อืม
ก็เลยไม่ได้เปิดให้จองก็เลยมานี่ค่ะ
อืม
你怎么来？เอาเลย
ช็อกโกแลตอร่อยนะครับ
ช็อกโกแลตอร่อย
พูดผสม
ช็อกโกแลตอร่อย
ช็อกโกแลตอร่อยตอนนี้สโนจะ
ช็อกโกแลตอร่อย
พูดภาษาจีนประมาณ
ช็อกโกแลตอร่อย
80% นะฮะ
แต่สิ
เพราะว่าคนไทยตอนนี้มีคนเดียว
หัว 姐姐特别爱我，爸爸，妈妈在什么？
คนไทยเหลือประมาณคนเดียวอ๋อ
为什么常在你的？
要不要换？你要不要跟爸爸换？
嗯，
เปลี่ยนไหม
อ่า
不是，
เอาอันนี้มาพูดพีซีขอเปลี่ยน
我也会。
เออ
你不好拿，不过小雪มันถือยากก็เลยสั่งแบบนี้
เออ เออ
给你，
มา 这个很难拿，宝贝，会漏，
อืม อืม
给你，
会漏。
เนี่ย
给你，
จะเปลี่ยนแล้วคะ
看，
ต้องพูดอะไรคะ
เนี่ยเขาบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
ภาษาไทยเขา
ขอบคุณค่ะ
ว่ายังไงว่ายังไงว่า
เออ เออ
เอามือเอา
เออ
โอเคจะเปลี่ยนให้
ไม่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  เออไม่ทันละตอนนี้สายตาอยู่ตรงไอติมนู่น
我姐姐，
มันจะตกทั้งก้อนเลย
妈妈还给
等一下，我帮你压下来一点，要掉了，มันจะกลัวตก
我，我这边拿过去一点。妈妈，
我拿给
好啊，没有。
爸爸一点。บอกว่าจะแบ่งให้ป๊าป๊าหน่อยแต่พอแล้ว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 
อืม
妈妈还给我我也。
กิน 会掉一坨的掉了就没有了。不要，
โอ้ย
我拿下去一点吃，爸爸去头了。
ถือถือ มันอร่อยไหม
好妈妈，好妈妈อะไร
อ้าวแล้วเมื่อกี้ของตัวเองบอกว่าช็อกโกแลตอร่อย อัน
爸爸给他可爱。
อ้าวอันไหนอร่อยกว่า
好妈妈อะไร
อ๋อของมาแม่อร่อยกว่านะคะ
好爸爸อร่อย
ของป๊าป๊าอร่อยเหรออืม ไม่งั้นก็ถือสองมือ จะได้ไม่ตก
爸爸，
อย่างเงี้ยถือสองมือไงจะได้ไม่ตก
自己ถือส่งมันไม่ได้
นะ ได้สินี่ไง
是。
ไม่งั้นเดี๋ยวตกไง
这个好像话筒哦，เหมือนไมโครโฟนเลยร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะช้างช้าง
我嘴巴甜可以唱。
是的，你嘴巴甜甜，你唱首歌嘛。
唱唱唱唱唱，那会唱宝，他们都我不会唱，
哈哈，ร้องไม่เป็นนะ
姐姐会唱。
Twinkle Twinkle สังเกตจะให้ดูอย่างหนึ่ง อันนี้เขาตกแต่งด้วย ของตกแต่งของชาวนาซีนะคะ ตัวนี้ถ้าคนเคยดูวิดีโอของ แม่เจียวที่เขาเต้นรำ ก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นชุดแต่งกายของ ผู้หญิงนาซีอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ใส่หลังค่ะ
จะกินอันนี้
กินอันนี้ อ่ะเจียวต้องไงแบ่งเหรอ แบ่งใช่ไหมเอาฮะมีช้อนมีส้อมเปล่า
อีกไปเลย ไม่มีไม่มีค่ะ
ฮะฮะ ที่นี่ที่ร้านนี้ไม่มีเหรอ
爸爸说：“ 你是大碗人，
ที่ KFC ก็ไม่มีแมคโดนัล
你。
ฮะ
ด์ก็ไม่มี
爸爸说：你是大碗人。
อ้าวทำไมอ่ะที่ประเทศมันแล้วต้องใช้อย่างกินตะเกียบ
妈妈要盖
ใช้เนี่ย
这个是大碗人，这个是大碗人，还有
ใช้มือกินเหรอ เอาก็สกปรกสิ
ก็ต้องล้างมือก่อนไง
这个是大碗人。”
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะจะก็จำได้ใช่ไหมที่ไทยมีนะมีช้อนส้อมนะมีช้อนส้อมแบบ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่
ไม่ใช่เป็นพลาสติกด้วยนะเป็นช้อนส้อมเหล็กเลยนะเป็นสแตนเลสเลยนะ
คืออย่างเงี้ย ตอนที่เราอ่ะไปที่ไทย
อืม
ครั้งแรกเพื่อนๆเนี่ยไปกินที่
อืม
KFC ที่ไทย ก็จะบอกว่า กิน KFC ต้องใช้ส้อมกับช้อนด้วยเหรอ
อ่า
ใช้มืออย่างเดียวสิ
อ่า อ่าใช้มือดีกว่าเหรอ
คือแต่ละที่มันไม่เหมือนกันอ่ะ คือคนจีน
我要到我的手头
น่าจะไม่ถนัดไม่แน่ใจว่าเมืองใหญ่มีหรือเปล่านะ
啊！
แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ
我要到我的手头啊！
อ๋ออันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะผม
กินอย่างเงี้ย
妈妈，
ก็ไม่ได้สังเกต
我要到手头
ผมก็มาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
啊！
没事。
ผมลืมสังเกต
ซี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 แสดงให้ดูว่ากินอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ อ๋อจีซีบอกว่ากินอย่างนี้ แล้วจะแบ่งกันยังไงอ่ะเอาแล้วถ้าจะแบ่งก็ใช้มือแบ่งไปเลย
ใช่โอเค ใช้มือแบบนี้
แล้ว โอ้โหจะเละละอ่ะเละละเละละอ่ะเละละ
ไม่ใช่แบบอย่างนี้ค่ะ
一个
อ่า
饭。
เอากินกินเฉยๆเดี๋ยว เดี๋ยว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 แบ่งให้
อ่ะก็มาถือให้ก่อนไหมเดี๋ยวจะตกอ่ะถือให้ก่อนนะ
คือเขาต้องกินอย่างนี้มันถึงจะเป็น
红色，红色，
ไม่มันปัญหาคือมือจะสกปรกไง
ไม่
ที่จริงน่าจะมีถุงมือนะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันตั้งแต่เด็กกินมาก็ไม่เคยมี
เนาะ เออมันแปลกอย่างเงี้ยไหมมันผมก็นึกว่าแบบว่า
ไม่แปลกนี่
นึกว่าคนขโมยหรือเปล่าเริ่มจากแบบว่า
ฮะ
คนขโมยตะเกียบช้อนหรือเปล่า
ไม่ตั้งแต่เด็กที่ว่า เคยกินมาก็ไม่เคยมีแต่ไม่แน่ใจว่าเมืองอื่นแต่ว่าเคยไปกินที่กวางโจวก็
แล้วตั้งแต่เด็กนี่คือกี่ปีแล้ว 50ปีแล้ว
到我了，
ร้อย
到我
ปีที่แล้ว
了。
เหมือนเขาเอาพวกข้าวหรือว่าแครอทหรือว่าอะไรไม่รู้ว่าใส่ผสมผสมกันแล้วมันไปอบกรอบแค่นั้นแหละนะฮะ
爸爸，
ก็ให้มันให้ไปเข้า
爸爸，爸爸，那是จะถามทำไม เอาเข้าทำไม ทำเป็น
เขาทำให้มันเป็นนี่ไงให้มันเป็นแบบว่า
ทำไม ทำเป็นเตาอ่ะ
คริสต์มาสอ่ะ เขาทำให้มันเหมือนอย่างนี้ไง
ก็จะได้เข้าเทศกาลไง
มันเขียวๆแดงๆไง
ข้าวมันไม่ใช่เตาไม่ใช่เหรอทำไมเป็นกลมๆอ่ะ
ฮะ อ๋อก็ข้าวเขาไปบดให้มันเล็กๆได้ไง
ข้าวไม่ใช่กลมเหรอทำไม
เป็น
เป็น
เล็กๆเหรอ
เป็นดาวเขาบอกว่าเป็นรูปดาว
เลือด
อ๋อเป็นรูปดาวก็มีเหรอ
อันนี้ข้างนอกเอากินหมดแล้วแต่ละ ข้างนอกที
อ๋อ่
เขาหกเป็นรูป
อ๋อมันมีเป็นดาวบางอันเหรอ
เป็นดาวหมดเลย
อ๋อ
ดาวเล็กๆก็ให้เข้าเป็นเทศกาลไง
อ๋องั้น ก็ นั่นแหละก็อาจจะเป็น
งั้นทำเป็นเตายังไง
มันมีมือ
มีเครื่องทำ
เครื่องอยู่ตรงไหน
เออเครื่อง
โรงงานค่ะ
อยู่ ที่ไม่ใช่ที่นี่แล้วกัน อืม <laughs> ไม่ใช่ที่นี่แหละเออ
นั่นอันนี้มาจากไหน
จะไปดูไหมเครื่องอ่ะจะไปดูเครื่องไหม อ่าป่ะ
อันนี้是到的，อันนี้
อันนี้
จะน้อง
อันนี้อะไรนะ
อันนี้是到人
อ่าเสื้อเหล่านั้น
อันนี้是น้อง
แล้วสโนนี่คือใคร หนูก็ไปสโนหนูก็ไปสโน
หนู
อืม
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะ จบลงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วถ้าอยากดูคลิปที่เป็น Vlog in China ทั้งหมดเนี่ยกดตัว i ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้มีเกือบ 200 ตอนแล้วนะฮะ ส่วนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมสอนพวกเกี่ยวกับหาเงินออนไลน์ขายของออนไลน์ แล้วก็ การทำธุรกิจนะการพัฒนาตัวเองพวกนี้นะครับ ติดตามกันได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบายค่ะ Merry Christmas.
บ๊ายบายครับ